ครับสวัสดีครับท่านท่านครับวันนี้กลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับได้เดินทางมาที่บ้านแม่ต๋อมในนะครับหมู่ที่เจ็ดตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านตามโครงการ ปิดทองหลังพระนะครับของจังหวัดพะเยาเป็นจุดเป้าหมายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับและวันนี้นะครับกิจกรรมที่สำคัญที่ได้จัดขึ้นณที่วัด วัดแม่ต๋อมในแห่งนี้นะครับก็คือกิจกรรมพิธีเปิดค่าย สร้างเด็ก เยาวชนจิตอาสาปันรักปันใจด้วยการให้นะครับมีกลุ่มเป้าหมายจากน้องๆเยาวชนนะครับจากทั้ง ยี่สิบ ตำบลในเขตพื้นที่ของจังหวัดพะเยานะครับได้เข้ามาร่วมกิจกรรมที่นี่นะครับเพื่อปลูกฝังและ อนุรักษ์ค่านิยมให้กับเด็กนะครับมีใจรักต่อการพัฒนาตนเองและการพัฒนาส่วนรวมของสังคมนะครับและวันนี้นะฮะท่านรองสุวิชาท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีนะฮะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้มา ร่วมพิธีเปิด ค่าย สร้างเด็กเยาวชนจิตอาสาปันรักปันใจด้วยการให้ที่นี่นะครับจะมีการกิจกรรมการเสริมสร้าง เยาวชนเด็กและเยาวชนนะครับระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะฮะ ทั้งสามวันนะครับเพื่อสร้างกิจกรรมเสริมสร้าง เยาวชนให้เป็นพลเมืองดีนะครับผมว่าไปพบกับท่านผู้พัฒนาการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดพะเยาได้พูดถึงวัตถุประสงค์และการจัดกิจกรรม ในครั้งนี้กันดีกว่านะครับเชิญครับ
ครับผมครับก็สวัสดีครับทุกคนครับก็โครงการวันนี้นะครับเป็นเป็นโครงการที่เรานำเด็กและเยาวชนของในจังหวัดพะเยาจากพื้นที่ ยี่สิบ ตำบลนะครับจากซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราเคยสำรวจข้อมูลเกี่ยวเรื่องการเฝ้าระวังนะครับเรื่องการคุ้มครองเด็กนะครับแล้วก็เอามาดำเนินงานในเรื่องของการสร้างในเรื่องของการปันรักปันใจด้วยการให้นะครับ โดยการดำเนินงานทั้งหมดเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่ว่า เรามองว่าเด็กคือคนรุ่นใหม่นะครับเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ เรื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการการให้ที่สำคัญนะครับที่เด็กจะต้องไปรู้จักการให้ นะครับในการดำเนินงานวันนี้เนี่ยที่ที่เราจะดำเนินงานที่นี่คือสิบวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับจำนวน สาม วันวัตถุประสงค์ก็คือในเรื่องของการสร้างให้เด็กนะครับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด ห้าสิบ คนเนี่ยมีมีจิตอาสานะครับมีจิตอาสาในการที่จะดำเนินงานเพื่อส่วนรวมนะครับสร้างหลักประกันความเข้มแข็งนะครับให้กับเครือข่ายของเด็กเองและสุดท้ายเองก็จะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในชีวิตนะครับเพื่อให้เด็กได้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องของค่านิยมด้านวัตถุนิยมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับสิ่งที่จะเป็นจริงๆนั้นก็คือคนต้องมองจากเรื่องของความจำเป็นพื้นฐานที่เด็กควรจะต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดค่ายในวันนี้นะครับก็เป็นการสร้างเด็กในห้าสิบคนเนี่ยเพื่อให้เป็นแกนนำเครือข่ายที่จะกลับเข้าไปทำงานในตำบลของตัวเองเพื่อให้เด็กในตำบลเกิดความเข้มแข็งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดมุ่งหมายที่สำคัญก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้เด็กรู้จักการให้ครับครับขอบพระคุณครับ
เปลี่ยนขี้ ใครอยู่ล่างสุด เออทีนี่เขาอยู่อันดับสองนับจากข้างล่างขึ้นมา ตรงกลางตรงกลาง ใครอยู่ตรงกลางวันนี้จะมาเล่ากิจกรรมคร่าวๆที่เราจะทำกันในสอง สองคืนสามวันนี้นะคะก็วันนี้กิจกรรมวันแรกที่เราจะทำก็คือเราจะเอาเด็กมาทำกิจกรรมสันทนาการก่อนนะคะสันทนาการแล้วก็เราจะมีการเรียนรู้ในเรื่องของ การสีฐานนะคะคือว่าเราจะพาเด็กเรียนรู้ในเรื่องของแก้วน้ำเออเราจะมีแก้วน้ำให้เด็กประมาณสี่ใบเออเราจะทำว่าน้ำเต็มแก้วเป็นยังไงน้ำครึ่งแก้วเป็นยังไงแล้วก็สลับน้ำแก้วที่รั่วเป็นยังไงนะคะว่าเราจะสามารถเด็กๆเราจะเปรียบเด็กๆเหมือนแก้วนะว่าเด็กๆตอนนี้เด็กจะเป็นเด็กน้ำเต็มแก้วน้ำครึ่งแก้วหรือว่าน้ำที่กำลังไม่มีอะไรเลยที่ล้นลงไปเลยอย่างนี้นะคะส่วนกิจกรรมเราจะมีกิจกรรมตอนกลางคืนที่จะให้เรียนรู้ในเรื่องของเป็นในเรื่องของกิจกรรมค่ายอะค่ะว่ามีทำเราจะทำกันยังไงบ้างในสองวันสามวันนี้อย่างนี้นะคะแล้วก็ส่วนกิจกรรมของพรุ่งนี้จะเป็นกิจกรรมในการลงฐานค่ะจะมีทั้งหมดอยู่ห้าฐานด้วยกันนะคะแต่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีอะไรบ้างต้องติดตามดูพรุ่งนี้นะคะส่วนวันมะรืนเช้าก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะพาเด็กๆเข้าวัดนะคะเข้าวัดแล้วก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของ มีการเขาเรียกว่าบรรยายอะค่ะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมดสามชั่วโมงอะค่ะแล้วก็จะมีการวางแผนกันในวันสุดท้ายว่าจะมีการวางแผนยังไงบ้างในการที่เด็กๆจะกลับไปทำกิจกรรมต่อในพื้นที่ในหมู่บ้านของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะนี่จะเป็นกิจกรรมคร่าวๆของเราที่จะทำในสองคืนสามวันนี้นะคะ
การเปิดค่ายสร้างเด็ก เยาวชนจิตอาสา ปันรักปันใจด้วยการให้ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ที่วัดบ้านแม่ตำใน ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา จากการที่สังคมไทยต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตปัญหาทางสังคมที่มีความซ้ำซ้อน และส่งผลกระทบต่อแนวทางการดำเนินชีวิตของเด็กและเยาวชนเป็นอย่างมาก หากไม่มีการตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น ความอ่อนแอของสังคมก็จะขยายตัวมากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมของประเทศ ทั้งในระบบ อย่างยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขัดเกลาทางจิตใจแก่เด็กและเยาวชน ซึ่งถือเป็นอนาคตของสังคม จึงได้จัดทำกิจกรรม สร้างเด็กเยาวชนจิตอาสา ปันรักปันใจด้วยการให้ ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดบ้านแม่ต๋อมใน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อเสริมสร้างหลักการดำเนินชีวิตภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างเด็กและเยาวชนให้มีจิตสาธารณะทำประโยชน์ต่อส่วนรวม และเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่เครือข่ายเด็กและเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดพะเยา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยี่สิบ ตำบล คณะทำงานบูรณาการการขับเคลื่อน โครงการพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริ อำเภอเมืองพะเยา และชุมชนบ้านแม่ต๋อมในทุกคน โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย แกนนำเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ยี่สิบ ตำบล รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน ครับเป็นไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้นะฮะก็เป็นกิจกรรมที่จะปลูกฝังแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้กับน้องๆเยาวชนนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม พัฒนาตนเอง พัฒนาสังคม ช่วยเหลือส่วนรวมนะครับ กิจกรรมเหล่านี้นะครับ ก็คงจะทำให้น้องๆเยาวชนนะครับ ได้มีความรู้ความสามารถ และมีจิตใจจิตอาสาที่จะอาสาเพื่อช่วยเหลือสังคม ต่อไป นอกจากที่จะพึ่งตนเองได้แล้วนะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนและทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ขอให้ โชคดีนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานและก็การดำรงชีวิตครับ สวัสดีครับ